กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ทางไกลทางไกลบ่ว่าสิเป็นทางสปป.ลาวพี่น้องทาง ใต้ทางเหนือทางภาคตะวันออกหมู่นั่นแหละครับ พิเศษคือพี่น้องFC ที่ สั่งข่าผมไปเนาะครับเนาะสั่งข่าผมไปปลูก บางคนก็สั่ง ไป2กล่อง3กล่องหรือว่าเป็น10กล่องจังซี่ก็มีครับทางชลบุรี เป็นทางชลบุรีทางระยองสิครับก็หลายเจ้าหลาย คนอยู่ครับ ที่ผมสิพามาเบิ่งมื้อนี้ก็คือข่าอายุ9เดือนแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด แต่ว่าข่านี่ก็สิบ่มีปัญหาปานใดครับ เรื่องใบเรื่อง ปกติธรรมดาแหละข่าช่วงหน้าฝนมันใบมันอาจสิแห้มจักหน่อยอาจสิไหม้จักหน่อยแต่ว่าสวนนี้คือปกติครับ ที่ว่าบ่สมบูรณ์ก็เพราะว่าหยังว่าติครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่ได้ดูแลปานใดปุ๋ยเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใส่ให้ว่าบ่ได้ใส่ห่างบ่ได้ใส่5เดือนแล้วครับ เพิ่นบ่ได้อยู่กับบ้านนี้ครับ สวนนี้สิอยู่บ้านหินลาด ตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าสวนนี้ก็คือพร้อมที่สิเอาไปเป็นพันธุ์แล้วล่ะครับ พี่น้อง พร้อมที่สิเอาไปเป็นพันธุ์แล้วเอาไปขยายปลูกได้แล้วครับเพราะว่าสวนนี้บ่เคยสับหน่อจักเทื่อ ที่บ่เคยสับหน่อเพราะว่าเพิ่นก็เอาไว้จะปลูกเป็น เอาเป็นพันธุ์ล่ะครับเป็นสายพันธุ์เอาไว้จะปลูกเอาไว้จะขยาย แต่ว่าข่านี่บ่ว่าสิเป็นข่าอีหยังเด้อครับพี่น้องสิเน้นกินหน่อสิเน้นบริโภคหน่อ ปลูกก็เพราะว่าเฮาสิเอาไว้ใส่หน่อเอาไว้จะกินหรือว่าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นกับผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็คือเอาหน่อนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่า พิเศษคือข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ก็คือ สิเอา ไว้จะกินคือว่ารสชาติมันสิดีครับรสชาติสิออกหวาน รสหอมหวานหอมคือจังนอจังซี่ครับนอแบบนี้ ถ้านอซ้ำนี่ก็คือ พอดีครับกินครับพี่น้องนี่นอแบบนี้นับลงมาก็1 2 2ใบจังซี่ก็พอดีเลยครับพี่น้องนี่ครับก็สิสับเอา <coughs> เวลาเอานอกินก็คือสิสับเอา นี่จักน้อยครับสับเอาน้อยๆบ่เอานอหลายเด้ครับพี่น้อง คือว่าความพิเศษก็คือสิอยู่ลำเฮาปอกลำกินเอาครับปอกลำมันสิหวานครับหอม พี่น้องที่เอาไปปลูกแล้วนะครับเด้อผมสิแนะนำครับระยะห่างถ้าเฮามีที่กว้าง ที่หลายจังซี่ครับ ให้ว่างระยะห่างนี่ห่างก็คือให้ห่าง2 เมตร2 เมตรยิ่งดีครับถ้ามีที่มีสวนหลายจังซี่ครับ มีที่กว้าง เพราะว่าหยังว่าที่ครับพี่น้องเพราะว่าถ้า2 เมตรยิ่งห่างยิ่งก่อใหญ่เด้ครับพี่น้องยิ่งก่อใหญ่ใหญ่ไว้ หนอก็สิใหญ่ลำใหญ่หนอใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุด พิเศษก็คือมันสิบ่มีปัญหาเรื่องอมน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสิหนอใหญ่แล้วก็รักษาก็ง่ายครับพี่น้อง พูดถึงว่าค่าถ้าอายุได้7 เดือน8 เดือนแล้วสิคุ้มหญ้าเอง คุ้มหญ้าเองครับหญ้าขึ้นมาก็บ่ใช่ปัญหาดอกครับพี่น้องบ่ใช่ปัญหาเรื่องของคา หญ้านี่บ่แม่นศัตรูของคาเด้ครับพี่น้อง ครับ แต่ว่ามันก็สิบ่อาจสะอาดหูสะอาดตาแน่จักหน่อย ข่านี่อายุ9 เดือนครับ ก็ก่อใหญ่ก่อน้อยผสมผสานกันกับกันไปแหละครับพี่น้องก่อใหญ่ก็มีก่อน้อยก็มี ดีอย่างหนึ่งก็คือข่าสวนนี้ สิบ่มีปัญหาเรื่องใบ ใหม่ครับ นี่ครับ จังซี่ครับ เบื้องข้างล่างก็รู้ครับว่าเพิ่นสิบ่ค่อยได้ดูแลบ่ได้ค่อยได้รักษาปานใด แต่ว่าเฮาเปิดออกเบิ่งแท้ๆจังซี่ครับเปิดออกเบิ่งคักๆก็จังรู้จักว่าข่านี่มันงาม งามครับ เพราะเฮาสิเบิ่งใบซะก่อนครับพี่น้องเบิ่งใบสังเกตเบิ่งใบซะก่อน ว่าข่ามันมีปัญหาบ่ ถ้าใบเขียวใบสดแบบนี้ก็คือบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับ เบิ่งลำสังเกตเบิ่งลำเอาโลดครับ แดงองตรงนอขึ้นมาแท่งขึ้นมาจังซี่ครับนอเหลือมแท่งขึ้นมาจังซี่ นี่ครับพี่น้อง ครับ แท่งกำลังแท่งขึ้นมาเอาเจาะไอแจขึ้นมาจังซี่ครับนี่ครับ ครับแต่ก็ห่างฝนก็ห่างหลายมื้อแล้วครับนี่ ครับนี่จังซี่ครับกำลังแท่งขึ้นมา สิครับ มีแต่นอหมดครับ คือว่าข้างในแท่งเข้าไปก็บ่สามารถสิใหญ่ได้ครับ มันต้องแท่งมาทางนอกแบบนี้ครับแต่ถ้าเฮาสับนอเฮาก็เลือกสับเอานอในจังซี่ครับที่มันแท่งเข้าไปข้างในจังซี่ครับ นอนอกเฮาก็ปล่อย ครับ อันก็อันลำก็กองที่มันก็สิเฉา เข้าไปเองบ่แม่นข่าตายเด้อครับพี่น้องปล่อยมันเฉาเองของเขาเลยก็ได้เฮาบ่ต้องตัดก็ได้ครับปล่อยมันเฉามันเหี่ยวแล้วก็สิเป็นปุ๋ยในโตของเขาเองครับ พี่น้อง นี่แหละครับ สวนนี้ก็สิมีประมาณจัก100กอนี่แหละครับบ่กอสวนบ่ใหญ่เพิ่นปลูกบ่ทันได้หลายครับ แต่ว่าถ้าเป็นจังซี่แล้วนะครับถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมี บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยสูตร15หรือว่าปุ๋ยยูเรียก็ได้ครับพี่น้องปุ๋ยยูเรียก็ได้เด้อ ถ้ามีปุ๋ยยูเรียเฮาใส่ปุ๋ยยูเรียก็ได้ บ่จำเป็นต้องสิจำกัดเพราะว่าค่าเฮาใหญ่แล้วครับใส่ปุ๋ยแบบ ยูเรียแต่ว่าบ่ให้ใส่หลายเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิ โพะใส่อยากให้มันงามหลายก็บ่แม่นเด้อครับ เฮาต้องใส่รอบๆกอเอา ใส่รอบๆกอเอาสำหรับพี่น้องเอาไปปลูกใหม่นะครับถ้าข่าเฮาได้อายุจักเดือนหนึ่งแล้วจังซี่ก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยเคมีได้ให้ได้จักเดือนแล้ว ให้ใส่เคมีก็ได้ แต่ว่าอย่าใส่หลายให้ใส่รอบๆกอได้ครับให้ใส่รอบๆกอ ถ้าเป็นจังซี่สมันหกหลายเฮาก็ถางออกซะ ครับถางออกซะถ้ามีเวลาเฮาก็พรวนดินกลางๆรอบๆกอจังซี่ครับรอบๆรอบๆออกจังซี่ครับ รอบๆรอบๆออกไป พรวนดินแล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยมีแกบด้วยครับพี่น้องจะมีแกบขาวแกบดำก็ได้ครับเพราะว่าแกบมันสิคุ้มหญ้าได้ดีครับพี่น้อง มีคุ้มหญ้าได้ดีที่สุดเลยคือแกบครับพี่น้องบ่ต้องใส่ยาได้ครับห้ามใส่ยาเด็ดขาดยาหยังก็แล้วแต่ห้ามใส่กับข่าบ่ได้ครับพี่น้องกับอีกอย่างนึงก็คือขี้ไก่ครับ บ่ต้องเลยนะครับ ถ้ามีขี้ไก่ก็บ่ต้องใส่ครับเอาไปใส่แนวอื่นสำหรับข่าเกษตรอย่างนี้นี่ผิดอย่างแห้งเลยครับคันท่องใส่ ปุ๋ยขี้ไก่จังซี่ครับ แต่คันสำหรับพืชแนวอื่นผมก็บ่มั่นใจผมก็บ่แน่ใจว่ามันสิดีกับพืชหยังเนี่ยแต่ว่าสำหรับข่านี่บ่ต้องเลยครับห้ามเด็ดขาดคือขี้ไก่ครับพี่น้อง ถ้าใส่ขี้ไก่แล้วมีปัญหาปั๊บเลยล่ะครับ ถ้าพออายุได้3 เดือนแล้วก็เร่งครับบัดนี้มันสิเริ่มแตกหน่อก่อใหญ่แล้วเด้ครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับช่วงสิใหญ่หลีในใหญ่อีหลีคือ ครับช่วงอายุ3 เดือนขึ้นไป แต่ว่าช่วงอายุติดใหม่ๆอย่าเพิ่งไปใจฮ้อนครับปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับอย่าเฝ้าใจฮ้อน ให้ใจเย็นๆไว้ ขอแต่ว่าให้มันติดแล้วครับพี่น้องขอแต่ว่าให้มันติดแล้วสบายใจได้เลยครับบัดนี้บัดแท้ช่วงปลายฝนต้นหนาวจังซี่ครับพี่น้อง ยิ่งงาม รักษาก็ง่ายครับยิ่งงามเพราะว่าถ้าสิปลูกหยังครับบ่ว่าจะข่าปลูกอย่างอื่นก็ยิ่งดีครับปลูกผักปลูกมีเพิ่นก็ปลูกยามนี่แหละครับพี่น้องลมหนาวมาจังซี่ครับ เป็นข่าจังซี่บ่มีตายครับพี่น้องเฮ็ดจังไดก็บ่ตายครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ ช่วงหน้านี่ถ้าข่าเฮาอายุได้3 เดือนแล้วเฮาใส่ปุ๋ย มีปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวขี้ควายหรือว่าปุ๋ยเคมีแต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อครับพี่น้องอย่าใส่หลายถึงว่าสิเป็นขี้งัวขี้ควายก็ช่างหรือว่าสิเป็นปุ๋ยคอกอย่างอื่นก็ช่างยกเว้นปุ๋ยขี้ไก่ก็บ่ต้องใส่หลายนะครับใส่โรยๆๆรอบๆกอ แล้วก็พยายามใส่ดูๆเอาก็ได้ครับพี่น้องเฮาก็สังเกตเบิ่งใบข่าเอาว่ามันเฉาว่ามันเหลืองบ่ ว่ามัน บ่งามที่เฮาก็สิสังเกตเบิ่งเอาก็ฮู้อยู่ดอกครับว่างามบ่งาม กับอีกอย่างหนึ่งครับนี่พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเฮามาสังเกตเบิ่งอันนี้ครับเป็นขวยอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ถ้าสังเกตเบิ่งเป็นขวยจังซี่นี่ครับ เนี่ยอันนี้คือหนอนก่อเด้ครับ อันนี้คือตัวอันตรายเด้ครับตัวอันตรายของข่าเลยแหละครับให้ตัดเด้ครับ ให้ตัดทิ่ม ตัดไปเลยครับตัดออก ตัดเราบ่ต้องมาวางไว้นี่นะครับพี่น้องตัดเราก็ไปวางไว้หม่องอื่นให้มันแห้งเฮาก็เผาโลดครับนี่เพราะหนอนนี่คันเฮาบ่ไล่ขามันนี่มันก็อยู่ในนี่นะครับออกจากกอนี่ก็ไปใส่ลำอื่นครับใส่กออื่นอีกไปเรื่อยๆนะครับบ่มีสิ้นสุดถ้าเฮาบ่ขานี่ครับหนอนกอ หนอนกอจังซี่ครับสังเกตเบิ่งมันก็อาจสิมีแน่แต่ว่าน้อยๆนะครับสิพอ สำหรับหนอนกอนี่ครับน้อยๆสิพอสำหรับค่าหนอนกอที่คุกคามข่าเกษตรอย่างนี้ส่วนมากสิบ่พอบ่พบบ่เจอแล้วครับ ก็สิมีแน่ ข่านี่ถ้าเฮาปลูกอยู่ในสวนนี่สิบ่ค่อยพอเว้นแต่ว่าสิปลูกในบ้านเด้อครับเว้นแต่ว่าสิปลูกในบ้านจังซี่ เป็นบ้านในบ้านเฮาในเรือนเฮาจังซี่ก็อาจสิมีแน่ครับแต่ว่าก็บ่ค่อยพ้อค่อยเจอดอกครับ เบิ่งลำครับพี่น้องพุ่นล่ะโอ้ย ถ้าพี่น้องสนใจพันธุ์เด้อครับเด้อพี่น้องสนใจอยากได้เอาไปปลูกครับข่าเกษตรแดงใหญ่หลายเด้อครับย่างหลายมีตลอดปีเด้อครับพี่น้องบอกไว้ก่อนว่ามีตลอดปี หมดสวนนั่นก็ไปเอาสวนนี้ไปไม่เรื่อยๆเพราะว่ามันสิมีเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ ก็โทรมาครับ 063-024-4651 ครับ เบอร์โทรครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันเด้อครับพี่น้อง add ไลน์มาก็ได้ 063-024-4651 ครับ อันนี้ก็คือความงาม งามคักครับก่อนี่ ก็ก่อกะสิบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บำรุงเพิ่นบ่ได้ค่อยได้ใส่ปุ๋ยพูดถึงว่ากันมัน ลำใหญ่ก็ใหญ่อีหลีแหละครับพี่น้อง พู้นครับ ใหญ่คักอีหลีพู้นล่ะครับ นี่ครับ ลำใหญ่ แต่ว่าคันเฮาขุดขึ้นแยกกอแล้วก็สิบ่ค่อยได้หลายปานแยกหลุมแล้วก็สิบ่ค่อยได้หลายปานใดเพราะว่ามันกอบ่ค่อยใหญ่ ลำใหญ่อยู่ก็จริงครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ให้ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ย ผมสิพาไปเบิ่งข่าอีกข่าหนึ่งก็คือข่าเหลืองครับพี่น้อง ข่าเหลืองนี่ครับ อันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่ครับสังเกตเบิ่งใบเอาครับพี่น้องนี่ใบมันสิเป็นจังซี่แบบนี้ครับ ใบกลมๆแบบนี้ นี่ครับ กลมๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าเป็นข่าเหลืองนี่ครับ ถ้าข่าเหลืองมันสิเป็นจังซี่ครับพี่น้องแตกต่างกัน นี่ครับ มันสิใบน้อยๆแหลมๆแบบนี้ครับพี่น้อง น้อยๆแหลมๆแบบนี้ ถ้าเป็นข่าป่าก็เป็นอย่างหนึ่งอีกนะครับเป็นข่าหยวกก็เป็นอย่างหนึ่งอีกข่าขาวก็เป็นอย่างหนึ่งอีกครับหรือว่าข่าโค้มข่าพื้นบ้านเฮาตะเกาตะแกจังซี่ก็เป็นแบบหนึ่งอีกเด้ครับข่ามีหลายข่าข่าลิงข่าน้ำมื้อนี้ครับหลายอย่างหลายแบบหลายอันหลายแนวครับอันนี้ข่าเหลือง ข่าเหลืองก็มีหลายเด้อครับเป็นข่าเหลืองใหญ่ก็มีอันเป็นข่าอันนี้ข่าเหลืองน้อยนะครับอันนี้เป็นข่าเหลืองพื้นบ้านข่าตะเกาเฮาถ้าเป็นข่าเกษตรข่าเหลืองเกษตรก็มีเด้อครับพี่น้องหัวใหญ่ ครับ หัวบักใหญ่5-6 หัวกับพ่อกิโลแหละครับ ครับข่าเกษตรข่าเหลืองเกษตรครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับบุ้ยผุนละเขากำลังสิได้เกี่ยวเขาดอได้ครับนี่ ผุนละครับ ที่ติดตามรับชม ถ้าจังไดครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อโทรมาสอบถามได้ 063-0244651 หรือว่าสิโทรสั่งก็ได้หรือว่าสิโทรมาถามเบิ่งหรือว่าผู้เอาไปแล้วจังซี่ครับผู้เพิ่นเอาไปแล้วจังซี่อยากถามเบิ่งว่าช่วงระยะนั้นระยะนี้เฮาเฮ็ดจังไดปลูกแบบใดดินสภาพแบบใดจังซี่ครับดินลูกรังดินเหนียวลูกรังหรือว่าดินท่ามดินทรายล้วนหรือว่าดินทรายแบบใดก็แล้วแต่ครับสอบถามได้หมดเพราะว่าข่านี่มันปลูกได้ทุกสภาพดินเด้อครับพี่น้องแต่ว่ามันสิความแตกต่างมันสิบ่คือกันการปลูกครับ มันสิแตกต่างกันไปการปลูกหรือว่าบางดินบางสภาพดินเราก็ต้องยกร่องแต่ว่าดินหยังก็แล้วแต่เฮายกร่องก็ดีครับพี่น้องเพราะว่าเฮาป้องกันบ่ให้มันอมน้ำครับอันนึงเฮาสิรักษาได้ง่ายให้น้ำก็ง่ายเด้อครับให้น้ำก็ไปตามร่องเลยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ